ที่ข่าวของสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยนะครับตอนนี้ก็มอบเงินรางวัลกว่า สอง ล้านบาทนะครับให้กับนักแบดที่ทำผลงานในรอบครึ่งปี สองพันสิบห้า ครับ คุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยนะครับก็เป็นประธานพิธีมอบรางวัลแสดงความยินดีกับผลงานของนักแบดมินตันทีมชาติไทยในครึ่งปีแรกนะครับและซีเกมครั้งที่ ยี่สิบแปด ที่สิงคโปร์
เป็นแชมป์โลกมาแล้ว
รวมเป็นเงิน หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับโดยเฉพาะซีเกมที่ทำผลงานได้เกินเป้า สอง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน สอง เหรียญทองแดงครับโดยคุณหญิงปัทมาบอกว่าพอใจผลงานของนักแบดมินตันไทยในครึ่งปีแรกครับและเชื่อว่านักแบดมินตันของไทยมีโอกาสที่จะคว้าสิทธิ์ไปเล่นรอบสุดท้ายกีฬาโอลิมปิกเกมในปี สองพันสิบหก นะครับโดยเฉพาะในประเภทหญิงเดี่ยวนะครับน้องเมย์รัชนกอินทนนท์ที่น่าจะได้สิทธิ์แน่นอนและน้องครีมบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์
ความหวังของโลกจะเป็นทางประเภท
นอกจากนี้นะครับหญิงคู่ปอป้อทรัพย์สิรีตรัตนชัยกับเอิร์ธพุทธิตาสุภจิรกุลนะครับและชายเดี่ยว
ประเภทหญิงนะคะ ถึง qualify โอลิมปิกนะคะ ก็
เจ้าสองนะครับธนงศักดิ์แสนสมบูรณ์สุขและบุญศักดิ์พลสนะก็มีลุ้นเช่นกันส่วนชายคู่นะครับและคู่ผสมยังต้องเร่งทำผลงานต่อไปในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ครับ
เม บุษนัน
ไหมครับ อยากทราบไหมครับทุกท่าน จะ อธิบาย บอกทุกท่านไหมครับ
ขออนุญาตนะครับ วันนี้จึงเกิดขึ้น แล้วก็ผมมั่นใจ
สำหรับกำหนดวันเลือกตั้งนายกสมาคมคนใหม่นะครับ
ในการทำให้คนไทย
ก็จะมีขึ้นไม่เกินเดือนธันวาคมนี้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับการเลือกตั้งนายกสมาคมคนใหม่นะครับและวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนถึง สี่ ตุลาคมนะครับประเทศไทยนะครับจะจัดแข่งขัน เอส ซี จี Thailand Open Grand Prix Gold สองพันสิบห้า ที่ธันเดอร์โดมเมืองทองธานีนะครับแฟนๆแบดมินตันก็ไปติดตามเชียร์กันได้นะครับ